สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nashime Studio นะคะ วันนี้ก็พบกับเราอีกครั้งในช่วงของพักกลางวันค่ะ มาอยู่นอกสถานที่กับเราแบบนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามกันนะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปตามล่าของรางวัลของร้านต่างๆ ที่ได้จัดกิจกรรมร่วมกับโคนัน The Movie ยี่สิบหก ตอนเจ้าสาวฮาโลวีนกันค่ะ เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลย ที่แรกที่เราจะไปนี่ก็คือบ้านบ้านคาเฟ่ ร้านขนมเปี๊ยะห้างแตกร้านดัง ที่ได้มีการ co กับโคนัน The Movie ตอนเจ้าสาวฮาโลวีน โดยตัวร้านก็จะมีการตกแต่งบรรยากาศแบบงานแต่งงาน มีการจัดวางดอกไม้สีขาวดูสบายตาตามจุดต่างๆ ตัดกับสีแดงของร้าน แถมยังมีการติดสติกเกอร์ character ต่างๆในโคนันอีกด้วย รวมทั้งมี stand โคนันและชินิจิอยู่หน้าร้าน ให้แฟนๆโคนันได้มาถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกกันได้ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งความ Exclusive สำหรับแฟนๆโคนันโดยเฉพาะ นั่นก็คือของสะสมและขนมเปี๊ยะคอลเลกชันโคนัน โดยจะมีการทำขนมเปี๊ยะรสชาติพิเศษขึ้นมาใหม่ สาม รสสำหรับแคมเปญนี้โดยเฉพาะ ได้แก่ ไส้ไก่ย่างเทริยากิ ไส้เบคอนแชมปิญองมิโซะ และไส้แกงกะหรี่ญี่ปุ่น รวมทั้งเมนูน้ำเมนูพิเศษสำหรับแคมเปญนี้ Pinky Blue Milkshake ในส่วนของของแถมก็ Limited Edition สุดๆ มีทั้งสติกเกอร์ที่ทำขึ้นมาเพื่อกิจกรรมนี้ และขวดน้ำสแตนเลสสุดพรีเมียม ลายโคนันที่ทำมาเพื่ออีเวนต์นี้โดยเฉพาะอีกด้วย แฟนโคนันอย่างเราก็ไม่พลาดที่จะสั่งขนมเปี๊ยะกลับบ้าน พร้อมกับแลกของสะสมโคนันทั้งสองอย่างติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่กันที่ร้านที่สองที่เราจะตามล่าของโคนัน The Movie กันแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือยูนิโคนั่นเอง เย
แฟนโคนัน
้
ร่วมเล่นกิจกรรมได้
ค่ะ ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
มากกว่าหนึ่งใบสแตมป์ให้ครบ สี่ จุด แล้วคุณลูกค้าก็กลับมาที่ร้านนะคะ เพื่อซื้อสินค้าอะไรก็ได้ไม่จำกัดราคาเลยค่ะ แล้วก็แลกได้ที่แคชเชียร์เลยค่ะ
อ๋อ ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกเราตั้งใจจะทำเสื้อยูนิโคแบบออกแบบได้เองลายโคนัน เพราะเราเห็นมาจากทางเพจโคนันไทย แต่ดันอ่านหนังสือไม่ถี่ถ้วน เขามีแค่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้น โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย ถ้าเป็นงูก็คงฉกตาแตกไปแล้ว แต่เราดันมาโผล่อยู่ที่สาขาเมกะบางนา ซึ่งมันก็ไม่มีสิคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถแลกเข็มกลัดลายโคนันกลับบ้านได้ โดยข้างหน้ายูนิโคเขาก็จะมีพนักงานแจกการ์ดลายโคนันแบบนี้ ให้เราไปตามปั๊มสแตมป์ตามช่องต่างๆให้ครบ แล้วนำกลับมาแลกเข็มกลัด โดยการจะแลกเข็มกลัดได้นั้น เราต้องช็อปสินค้าหนึ่งอย่างในยูนิโคและนำใบเสร็จมาแลก ไม่มีจำกัดราคาขั้นต่ำนะคะ โดยแต่ละจุดก็จะมีแผนที่บอกไว้ว่าตำแหน่งสแตมป์การ์ดอะมีอยู่ตรงไหนของตัวห้างบ้าง ปะไปลุยกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปกันจุดที่สองต่อค่ะ ตรงประชาสัมพันธ์ นี่ตรงนี้เราก็ยังเจอกับป้ายโปรโมทโคนัน The Movie ตอนเจ้าสาวฮาโลวีนนะคะ คุณอามุโร่โดดเด่นมาก ตอนนี้ก็เดินทางมาอยู่หน้าเมเจอร์แล้วแต่ว่ายังหาที่ปั๊มตำแหน่งเบอร์สองไม่เจอ เบอร์สามสี่ยูเมยะเมกาซีนีเพล็กซ์ชั้นสองยูเมยะอยู่ตรงไหนวะ โอ้ยเจอแล้วอยู่นู่นไงยูเมยะ
Okay.
เดี๋ยวเราต้องเดินกลับไปตรงจุดเริ่มต้นตรงยูนิโคต่อ
สุดท้ายแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าเข็มกลัดมันไม่ได้ว่าเราเลือกลายได้ แต่มันจะออกมาเป็นซีรีส์ตามช่วงเวลาที่เขาได้บอกไว้ เราก็เลยเก็บการ์ดนี้ไว้แล้วรอวันที่ลายคุณอามุโร่ออกดีกว่า เฮ้ ได้มาแล้วค่ะ เข็มกลัดลายคุณอามุโร่ วันนี้ก็มาแลกเรียบร้อยแล้วและตอนนี้เราก็อยู่กับสถานที่ที่สามที่เราจะมาตามล่าของโคนันในวันนี้กันแล้ว ที่นี่นั่นก็คือร้าน After You ค่ะ โดยร้าน After You ร้านขนมหวานชื่อดังก็ได้มีการออกเมนูร่วมกับโคนัน The Movie นั่นก็คือเมนูชิบูย่า Honeymoon Toast โคนัน Special Edition แต่วันนี้มันหมดค่ะ
หมดค่ะลูกค้า
อ๋อ อ้าวเหรอ
โค้ดที่เป็นโคนัน
โอ้ยเสียดาย โอเคค่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ Mission fail ไปหนึ่งนะคะทุกคน เมนู toast ชิบูย่า toast ชิบูย่าโคนัน ตอนเจ้าสาวฮาโลวีนหมด เออ ไม่น่ามัวแต่ไปเดินเล่นเลย อืม แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้มาถ่ายรูปกับป้าย After You โคนัน Honey Toast ก็ถือว่า complete และไว้ค่อยมาตามเก็บกินทีหลังละกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กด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  เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้รอบหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยอมใจโดยการสั่งคากิโกริปลาแห้งมากินแทน ขอตัวไปกินก่อนนะคะ